เนี่ยความถนัดทางวิชาการเป็นครู ครูคือยัง
ครูคือที่มันอยู่กลางนะ
ครูพ่อมึง
โอ้ย
อ่านเหมือนกันแต่มันสะกดไม่เหมือนกันนะเว้ย
อธิบายต่อ
สมมติว่า มันจะเกี่ยวข้องกับการนี่ไง การสอบ รหัสคือเจอนะครับวิชาความถนัด
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมหมดเร็ววะ
ทางด้านการครูหากินอีกกี้นี่
เออ
ของทิ้งไหนแม่ของทิ้งไหน
ถ้วยไหม
เอามานี่เอานี่
เหลือแต่น้ำ
บิ๊กแกเอามานึกเข้ากินไหม
<laughs>
หมดแล้วใช่ไหมน้ำ
เอาแพ็คซีดีกว่า
อ๋อเหลืออยู่
มันจะมีความหมายอ่ะ แพทซีคือ
ปีบิ๊กเอาไปทิ้งเลย
แพทซีคือนะ
มันเหลือแต่น้ำแล้วอ่ะ
สถาปัตย์แพทซีคืออะไร เดี๋ยวไปหาความหมายแป๊บนึง แพทซีคือ คุยกับบอบบี้เหมือนคุยกับอากาศนะฮะ
ว่า ว่า
เป็น
ไม่มันล้ำนะฮะไปพูดสิ
ก็
นะแล้วพูดจะลดต่อ
ไว ฮะ
พรสวรรค์อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ไม่ค่อย
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
ออนคุย
เห็นไหมเห็นไหม
ออนคุยกับเจมส์กับเจมส์ออนเฟซด้วย
ออนยู
เจ็บชิบหาย
แท็กรูปมาให้ถูกด้วย
แฮกไป
เดี๋ยววันศุกร์เขาไปเซิร์งกันต่อ เป็นไหนดีลูกพี่
ไปเซเว่นกันเนาะคราวนี้เอา
โลตัสโลตัสไปโลตัส
ถุงยางถุงยางหลายๆอัน อันเดียวไม่สะใจ
ไปถ่ายสิ
มาโชว์เลย
นี่ ถุงยางเห็นหรือเปล่าสปสช
เอา
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้
สัมปะสเปะสปะ
เฮ้ยเทมันดูดิ
เห็นหรือเปล่าครับนี่คือ
เท
<coughs> หลักฐาน
ทางด้านประวัติศาสตร์
ของพี่ไอซ์หมดเลย
แต่ไม่เคยใช้ ของไอ้หมดเลยถูกต้องของไอ้หมดเลยครับ
ของน้ำแข็งหมดเลย
ขอบคุณ ที่อย่ายัดเยียดกู
คือจริงๆไม่ใช่หรอกเอามาโชว์นี่ให้ไอ้เก็บไว้เวลาข้ามขอครึ่งไปแล้วแบบพวก เกอะไรเงี้ยเยอะ สองชั้นสามชั้นไม่พอ รักเพื่อนไงรักเพื่อน รักเพื่อนนะ เพื่อนรักเพื่อน
รักตายเลยอะ
รักเพื่อนมาก
ซึ่งอ่ะ มึงเอาไปใช้เองเลย
ทำไมมึงซึ้งนั้นเหงื่อคิงแบบว่าออกเข็มเลยน้ำตาคิงออกหัวก็ไอ้ ยอดเลย
น้ำตาเอานะของทุน
อ่ะอธิบายต่อ
ดีกว่าขี้เกียจและยากจนจนนำรถออกทางตีน
แฮกรูปด้วยแฮกรูป
เออ นี่ไปเอาหาฟัดเอา
เออ
สมมติว่าเนี่ยวิชาคอมพิวเตอร์ความถนัดเกี่ยวกับแพทซีเข้าใจอ่ะ
พี่บิ๊กอย่าหันตีนใส่กล้องตีนดำมาก
คอมพิวเตอร์ ถามเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แพทซี แพทซีคือยัง แพทซีคือ
คอมพิวเตอร์เอาไปยังถ่ายรูป
อธิบายเฮีย มึงเข้าใจคำว่าอธิบายไหม
ต่อต่อต่อ
เอามานี่เลยดีกว่าเดี๋ยวนี้ เขียนลายกระบัง ยิ้มเข้ามาลายกระบัง
อุ้ยเหี้ย เฮ้ย
เหี้ยหก
คัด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  ปิดเลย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 